ผมก็เลยถามว่า เฮ้ยชูวิทย์ ถามจริงๆเลยว่า ไอ้ตอนที่คุณมาทะเลาะกับผมนี่เรื่องรถไฟสายสีส้มเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมา เขาพูดอย่างนี้ฮะบอกพี่ ตรงๆนะผมโดนหลอกอ้าวใครไปหลอกคุณได้ มี นะ คนที่อยู่ทางฝั่งคีรีเขามาบอกว่า อยากจะเปิดโปงเรื่องคอร์รัปชันไหม มีอย่างนี้งี้งี้พวกจอการช่างคอร์รัปชันอย่างนี้ ผมก็ตาลุกเลยผมก็จับเรื่องนี้ไปเลย ก็ไปพูด รวมทั้งเงินที่โอนใส่บัญชีที่สิงคโปร์ด้วยเขาก็ให้ข้อมูลมา สรุปแล้วพี่ครับแม่งผมโดนหลอก เอาไม่เป็นไรเลยช่างมันเถอะมนุษย์เราเกิดมาถ้าทำงานในลักษณะเป็นแกนนำหรือว่าเรียกร้องความถูกต้อง โดนหลอกบ้างก็ไม่เป็นไรก็ระวังตัวนิดหน่อยไม่เป็นไรพี่ นะอีกสักพักหนึ่งถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะกลับมานะแกก็พูดอย่างนี้นะ พี่อย่าทิ้งผมไปนะเราสองคนต้องจับมือกันท่านผู้ชมครับ สนธิลิ้มทองกุลจับมือกับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ผมว่าประเทศไทยมันไม่จืดนะท่านผู้ชมครับ นะเพราะชูวิทย์ก็เป็นประเภท ประเภทบ้าเลือดบ้าดีเดือดนะฮะผมก็เป็นประเภทความดันสูง คือความดันทุรังมีเยอะนะ